วันนี้ ขึ้น14ค่ำเดือน3พรุ่งนี้15ค่ำเดือน3เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง ในพุทธศาสนาเราก็คือเป็นวันมาฆบูชา เพราะนั้น พรุ่งนี้พวกเราชาวพุทธทุกคนน่าจะเป็นคนว่าง ไม่ควรที่จะมีข้ออ้าง ในกิจกรรม วันมาฆบูชา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ภาคเช้าของวันพรุ่งนี้เช้ามาเราก็จะใส่บาตร ถวายภัตตาหารสมาทานศีล เพื่อ เป็นหลักชำระกายวาจาของเราให้สะอาดปราศจากโทษน้อยใหญ่ ส่วนภาคค่ำมา ทุ่มหนึ่ง ก็จะมีการลงศาลา ทำวัดสวดมนต์ไหว้พระเจริญพุทธมนต์ ปฏิบัติธรรมบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นเราก็จะมีการเวียนเทียน รอบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของเรา และในวันพรุ่งนี้ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราก็จะเปิดไฟให้ทั้งคืน ใครจะอยู่ในสัจชิกใครจะอยู่เดินจงกรมนั่งภาวนาทั้งคืนก็ได้ ในคืนพรุ่งนี้ เพื่อบูชา พระรัตนตรัย รับต้อนรับวันมาฆบูชาของพวกเรา ซึ่งแต่เก่าก่อนนี้สมัยอยู่แต่ครูบาอาจารย์ เมื่อยังเป็นผู้น้อยอยู่นั้นน่ะ โดยส่วนมากแล้วครูบาอาจารย์ท่านจะพาอยู่ ทั้งคืนหรือแม้ครูบาอาจารย์ไม่พาอยู่เพราะความเฒ่าชราของท่าน พระเณร ญาติโยมมักจะอยู่กันทั้งคืนเนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่ว่าวันวิสาขมาฆอาสาฬหะ อยู่กันทั้งคืนเดินจงกรมนั่งภาวนากันทั้งคืน เพราะฉะนั้นในคืนพรุ่งนี้วันมาฆบูชา เราก็จะเปิดไฟเจดีย์ให้อยู่ได้ทั้งคืน ท่านใดที่จะอยู่ทั้งคืนก็เอา เพียงแค่ มีผ้าคลุมไหล่สักผืนหนึ่ง มันก็คงจะไม่หนาวมากพรุ่งนี้มันก็มีหนาววันนี้สักนิดหน่อยวันนี้เพราะเมื่อวานมันฝนมันตก วันนี้ก็เลยอากาศเย็นสบายๆพรุ่งนี้ยิ่งสบายใหญ่เลยล่ะไม่ถึงกับหนาวเหมือนวันนี้ คงจะให้พวกเราอยู่ได้สบายๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาแล้ว พวกเราก็น่าจะเอาประโยชน์จาก วันมาฆบูชาเพราะการที่รักษาชีวิตมาถึงวันมาฆบูชาเช่นนี้มันรักษาได้โดยยาก การรักษา สุขภาพร่างกายก็เป็นของรักษาได้โดยยาก เป็นคนรักษาศรัทธามา ให้แน่นหนามั่นคงตลอดก็รักษาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากๆเราก็สามารถรักษามาได้ด้วยกันทุกคน เมื่อเรารักษามาได้แล้วเราก็อย่าปล่อยโอกาสนี้ ให้มันผ่านพ้นไปโดยที่เราไม่ได้ประโยชน์จาก วันเวลาหรือวันสำคัญอย่างนี้เราก็เอาวันสำคัญอย่างนี้แหละมาเป็นจุด เตือนตัวเราเอง หรือมาเป็นจุดกระตุ้น พวกเราเองตัวของเราเองให้มีความภาคความเพียรให้ความสำคัญในด้านจิตใจ เพื่อเราก็ดิ้นรนขวนขวายแสวงหามาเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อร่างกายมามากมายไก่กองแล้ว แต่แล้วเราแสวงหามาเพื่อจิตใจของเรามากน้อยขนาดไหน มันอาจจะน้อยหรืออาจจะมากก็ตามเถอะ แต่ก็ยังไม่อิ่มยังไม่พออย่างแน่นอน เพราะความอิ่มความพอของเราอยู่นู่นอยู่ที่มรรคผลนิพพาน เมื่อเรายังไม่อิ่มไม่พอเรามีโอกาสแล้วเราก็รีบเร่ง ประพฤติปฏิบัติเข้าเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางคือความอิ่มความพอ เพราะถ้าหากพวกเราไม่ก้าวเดินพวกเราไม่ปฏิบัติแล้วเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรมันถึงไม่ได้ เราจะถึงจุดหมายปลายทางได้ก็เพราะความภาคความเพียรของเรา การด้วยการประพฤติปฏิบัติของเรา เพราะโอกาสที่เราจะมาประพฤติปฏิบัติได้อย่างสะดวก อย่างปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่ของง่ายๆ เพราะทุกคนก็มีภาระมีหน้าที่ ทั้งการขวนขวายดิ้นรนขวนขวายแสวงหามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหรือในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองรักษาชีวิตของตนเองรักษาครอบครัวของตนเองรักษาการงานอาชีพของตนเองอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นอนิจจังคือเป็นของรักษาได้โดยยาก มันเป็นของไม่เที่ยง เราจะรักษาให้มันอยู่กับเราให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แต่มันเป็นของยากมากแต่เราก็รักษากันมามากมายไก่กองแล้วแต่ในขณะนี้เมื่อเรามีโอกาสที่รักษาใจของเรา เราก็ควรที่จะพยายามรักษาใจของเราเพราะสิ่งที่รักษาได้โดยยากก็คือรักษาใจ และรักษาได้แล้วประเสริฐที่สุดก็คือรักษาใจ ไม่มีการรักษาอะไรในโลกนี้แหละที่จะประเสริฐเท่ากับการรักษาใจได้ เพราะการรักษาใจได้นั้นเราล้วนแต่ นำพาตัวเองไปสู่ความประเสริฐความสุขได้อย่างแท้จริง ส่วนการรักษาภายนอกรักษาดิบดีขนาดไหนปาณีขนาดไหนก็ตามก็ล้วนแต่อนิจจังมันไม่เที่ยงหรอก อยู่กับเราอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีหรอก ไม่มันจากเราก่อนเราก็จากมันก่อนมันเป็นแต่ว่ามีความจากกันเป็นของแน่นอนไม่มีใครจะปฏิเสธได้ในความจาก แต่ธรรมที่เราได้อบรมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราใจของเราเป็นธรรมแล้วมันแนบแน่น ซึ่งกันและกันมันไม่จากกันอีกเลย ใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจ นั่นแหละจะมีแต่ความสุขความประเสริฐที่สุด อยู่ที่ใจของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสแล้วก็พยายามภาคเพียร ปฏิบัตินับตั้งแต่ภายนอก คือทานเราก็หมั่นสละเจือจานเพื่อดูแลหมู่ดูแลคณะดูแลสมณะชีพราหมณ์ ให้มีความสะดวกให้มีความสบายเพื่อจะเอาความสะดวกสบายทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาเป็นจุดสำคัญที่จะน้อมนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ จากนั้นเราก็รักษากายวาจาของเราให้อยู่ในขอบในเขตของศีลอย่าไปล่วงละเมิดอย่าไปเกินขอบเขตให้อยู่ในขอบเขตของศีลเมื่อเรามีศีลมีขอบเขตของกายของวาจากายวาจาของเราก็ไม่มีโทษไม่มีภัยอะไรต่อใครมันมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์เท่านั้น เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรามีภายนอกแต่ทั้งเรื่องทานเรื่องศีลแล้วจิตใจของเราก็ไม่มีปริโภคความกังวล ในเวียนในภัยในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาจากภายนอกแวดล้อมตัวของเราเองจะมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปด้วยอารมณ์เรื่องราวความขุ่นมัวต่างๆทั้งหลายเราก็มาอบรมจิตอบรมใจของเรา นับตั้งแต่เบื้องต้นอบรมจิตอบรมใจของเราให้มีความสงบ เราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตเราก็แน่วแน่มั่นคงอยู่ในคำว่าพุทโธเราจะไม่เปลี่ยนจากคำว่าพุทโธเลยมีอะไรแทรกซ้อนเข้ามามีอะไรแปลกปลอมเข้ามาถ้าไม่ใช่พุทโธแล้วไม่สนใจทั้งนั้นแหละจับแต่พุทโธอย่างเดียว เมื่อเราจะจับแต่พุทโธอย่างเดียวสิ่งใดก็ตามเดี๋ยวที่มันแปลกปลอมเข้ามามันแทรกซ้อนเข้ามามันก็หลุดไปหมดไปหมดไป แต่ถ้าเราไปให้ความหมายความสำคัญกับเขาแต่ความสำคัญในทางยินดีหรือยินร้ายก็ตามเดี๋ยวมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้เป็นความฟุ้งซ่านซะเห็นไหมนั่นแหละมันก็เลยหาความสงบไม่ได้ความสงบมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเราต้องวางจิตวางใจของเราให้แน่วแน่มั่นคงอยู่เฉพาะคำว่าพุทโธเท่านั้นนอกอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วไม่สนใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายปล่อยเขาไปตามธรรมชาติว่าเมื่อเขามีเกิดขึ้นมาเขาก็ต้องมีดับไปไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนี่คือ การทำความสงบเราต้องตั้งจิตแน่วแน่มั่นคงอยู่ในบทธรรมที่เรายกขึ้นมากำกับจิตไว้นะ ส่วนการพิจารณาธรรม เราก็พิจารณาให้มันอยู่ในสภาพอยู่ใน ขอบเขตของอนิจจังทุกขังอนัตตา หรืออสุภะอสุภังการพิจารณาร่างกายก็หนักไปในทางอสุภะของความเป็นปฏิกูลโสโครกเพราะความยึดติด ในธาตุขันธ์ร่างกายนี่แหละตัวสำคัญที่สุดที่ก่อให้เกิดกิเลสมากมายไก่กองขึ้นมา เบียดเหยียบย่ำจิตใจดวงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาศึกษามาค้นคว้ามาคลี่คลายให้เป็นรู้ตามสภาพความจริงของเรือนกายเรานี่แหละ แต่เรือนกายของเราไม่เห็นเรือนกายอื่นก็ได้มันมาเทียบเคียงกับอันเดียวกันนั่นแหละกายนอกมันก็ประกอบไปด้วยเนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงต่างๆทั้งหลายอันเดียวกัน กายในก็เหมือนกันเจสาโลมานาคาตาตะโจเหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่างมาอันเดียวกันเมื่อกายในเป็นของปฏิกูลกายนอกจะไม่เป็นปฏิกูลได้อย่างไรนี่มันก็เปรียบเทียบกันได้เห็นชัดเจนแล้ว เนี่ยแหละการพิจารณาทางด้านปัญญาถ้าเราหมั่นพิจารณาดังที่กล่าวมาเรื่อยๆนับวันก็จะมีความรู้ความแยบคายความชัดเจนในการพิจารณามากขึ้นมากขึ้นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมาด้วยอำนาจของโมหะ มันก็เบาบางลงเบาบางลงจิตของก็เป็นดีดตัวมาเป็นอิสระขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นเหมือนกับเราแบกหามมานี่แหละเราแบกหามหอบหิ้วมาแต่ไหนแต่ไรมาหนักหนาสาหัสขนาดไหนพอเรามาปลงวางลงปลงวางลงเราก็เบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นวันใดที่เราปลงวางหมดสิ้นนั่นแหละเราจะเป็นอิสระขึ้นมาจิตใจของเราก็เหมือนกัน จิตใจของเราที่แบกหามากี่ภพกี่ชาติด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันจึงทับถมมันจนซะจน ไม่เคยมีความเบาไม่ เคยสัมผัสกับความเบาเลยแล้วมันก็เลยไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นคุณค่าของความเบาหรือไม่เห็นโทษของความหนักแต่ถ้าเราได้สัมผัสกับความเบาขึ้นมาได้บ้างเราจะเห็นคุณค่าของความเบาและเห็นโทษของความหนัก นั่นเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาก็เพราะเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติของพวกเรา ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการอ้อนวอนขอร้องไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการเสกเป่าการดลบันดาลอะไรทั้งนั้นแหละเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองตามหลักอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตน เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนพากันภาคเพียรปฏิบัติ ด้วยความภาคความเพียรด้วยความเอาจริงเอาจังแล้วเราก็จะเป็นผู้มีความเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพุทธศาสนาของเรา เป็นวันมาฆบูชาเราก็จะมาปฏิบัติบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเราก็จะเป็นมงคลต่อพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน มาฆบูชา พอมาฆบูชาแล้วก็ไปวิสาขบูชาแหละ วิสาขบูชาแล้วก็ไป อาสาฬหบูชาแหละแล้วก็เข้าพรรษาอีกละ เข้าพรรษาแป๊บเดียวหายใจไม่ทันอิ่มออกพรรษาอีกแล้ว โอ้ยมันจะไม่เท่าได้ยังไงคนเรา นะ เขาให้มา100 ปีหมดไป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 แล้วเท่าไหร่เนี่ยนะ มองหน้ามองตารู้สึกตะวันบ่ายแล้วทั้งนั้นเลย นะคุณโยมหญิง บ่ายหรือยัง ฮะ หรือยังสายๆอยู่ <laughs> โยมหญิงยังว่ายังสายๆอยู่นะนี่ ยังไม่ทันถึงเที่ยงเลยแต่ <laughs> โอ้ยมองแต่แล้วคนยังมีแต่บ่ายทั้งนั้นเลย บ่ายพอบ่ายมาแล้วมีโอกาสกลับไปเที่ยงกลับไปสายกลับไปเช้าหรือเปล่า ไม่มีโอกาสเลยไม่มีแต่ไปหามืด เอาเถอะแม้มันจะไปหามืดก็ตามแต่เป็นยังไม่ทันมืด โอ้ยอันนั้นมันก็เลยเที่ยงแล้ว ก็เลยเที่ยงแล้วเท่านั้นแหละเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปค่ำไม่มืดก็ตามแต่มันยังไม่ทันมืด มันยังพอมองเห็นอยู่ เมื่อเนี่ยพอมองเห็นมันจะทำอะไรก็รีบทำนะบาดนี่ ทำซะก่อนที่มันจะค่ำ พอค่ำแล้วพักผ่อนสบายเลยไม่กังวลเลยเพราะมันทำเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันยังทำไม่เสร็จโอ้ยมันค่ำเนี่ยตายแหละตอนนี้กังวลเนี่ยยุ่งเหยิงวุ่นวายมาทำค่ำก็ทำไม่ได้มันมองไม่เห็น โอ้ยที่สุดเลยค้างคาอยู่ เนี่ยมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตของคนเราไม่ได้แตกต่างกับตะวันหรอก ขึ้นมาแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปค่อยไปแล้วก็ตกค่ำมืด ในขณะที่ มัน ขึ้นมาผุดขึ้นมาปุ๊บ ก็มันจะคอยไปสู่ความมืดก่อนที่มันจะมืดรีบทำซะรีบทำอะไรต่ออะไรให้มันเป็นประโยชน์ซะ สิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณเป็นค่ามีค่ามีคุณค่าเนี่ยรีบทำซะ ก่อนที่มันจะค่ำ พระพุทธเจ้าท่านยังเตือนไว้วาระสุดท้ายของพระองค์ก่อนที่จะเข้าปรินิพพาน เรียกว่าปัจฉิมโอวาทวยะธัมมาสังขาราปมาเดนะสัมปาเดถะ ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดท่านว่าแบบนั้นเลย ถ้าไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ได้บอกว่าให้เที่ยวให้เล่น ซะก่อนที่มันจะเสื่อมสิ้นไปนี่ เที่ยวเล่นมันก็มีแต่บัวเมาขึ้นไปบัวเมาขึ้นไปบัวเมาหนักขึ้นไปอีกนะ มันไม่มีคายออกเลยมันมีแต่บิดเกลียวเข้าไปบิดเกลียวเข้าไป บิดเกลียวต่อสภาพความเป็นจริง บิดเกลียวเข้าไปยิ่งแน่นเข้าไปก็ยิ่งบีบคั้นเข้าไปนั่นแหละยิ่งทุกข์เข้าไปนั่นแหละ มันมีแต่คายออกคายออกได้เนี่ยบาดนี้ เอาเพราะฉะนั้นพวกเรายังมีโอกาสเตรียมพร้อมเตรียมเนี่ย เขาเข้าใจเปล่าโยมหญิง เตรียมพร้อม ก่อนที่มันจะค่ำมันจะมืด แล้วว่ายังไงไงเราก็ไม่มีโอกาสไปกลับไปย้อนไปหาเที่ยงหาสายหาเช้าแล้ว เดินไปข้างหน้าเดินไปสู่ความค่ำเนี่ยแต่ก่อนที่มันจะค่ำมันจะมืดเราจะเอาประโยชน์ให้เต็มที่เต็มความสามารถของเรา จุดมุ่งหมายของเราคือนู่นแหละประตูมรรคผลนิพพานเนี่ยเดินไปให้มันถึงประตู พอไปถึงประตูแล้วโอ้ยไม่มีใครเขาปิดประตูไว้หรอกเขาเปิดต้อนรับทันทีแหละ ไม่ว่าใครไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วย วรรณะแพทย์วรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะศูทรวรรณะจัณฑาล ล้วนแต่เข้าไปถึงได้ทั้งนั้นประตูมรรคผลนิพพานนี้แต่เป็นธรรมอย่างยิ่งแหละ มันมีความยุติธรรมอย่างยิ่งใครเดินเข้าไปถึงปุ๊บเปิดต้อนรับทันที ไม่ได้ว่าจะต้อนรับเฉพาะวรรณะสูงวรรณะต่ำไม่รับไม่ใช่อย่างนั้น จัณฑาลก็จัณฑาลเดินไปถึงแล้วเปิดรับทันทีเลย เอารับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภัจวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังภาวะตุสาปมังครังราคันตุสาปเทวตา สาปพุทธานุภาเวนะสาปธรรมานุภาเวนะ สาปสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต อ้าวเปลี่ยนอิริยาบถกันนะ